สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมมะเขือเทศสีดำนะคะ มาดูว่าประโยชน์ของมะเขือเทศสีดำมีอะไรบ้างนะคะ มะเขือเทศสีดำนะคะ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ และสารแอนโทไซยานินนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วก็เชื่อกันว่ากำลังจะกลายมาเป็นยอดผลไม้ที่มีฤทธิ์ในการต้านโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และโรคอ้วนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งให้คุณค่าทางโภชนาการมากกว่ามะเขือเทศทั่วไปนะคะ โดยที่มีการเพิ่มความชุ่มชื้น และความมีชีวิตชีวาให้กับผิวนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟื้นฟูผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มีวิตามินสูงกว่ามะเขือเทศทั่วไป มากถึง สองถึงสาม เท่าด้วยกันนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ช่วยกำจัดของเสียออกจากผิว แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มนวลและสะอาดเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยชะลอการชราของเซลล์ผิวหนังมากกว่ามะเขือเทศทั่วไปนะคะ ก็มาดูนะคะว่าที่บ้านอัมพวรรณนะคะ ปลูกไว้กี่ต้นนะคะอ่าจริงๆแล้ว ปลูกไว้เพียงสองต้นนะคะ ก็แต่ละต้นก็จะเป็นต้นที่สมบูรณ์นะคะนี่ค่ะหนึ่งกิ่งนะคะเนี่ยค่ะเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ก็จะยังไม่แก่นะคะเพิ่งโต แต่ถ้าเป็นผลสุกนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะเนี่ยค่ะ ผลสุกมองเห็นไหมคะ กำลังโตนะคะ อันนี้เป็นการทดลองปลูกนะคะ สั่งเมล็ดมานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นมะเขือเทศสีดำนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูผลสุกนะคะว่าเป็นยังไง พื้นที่ในการปลูกของเราน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ สุกแล้วนะคะ อันนี้พร้อมทานค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะมะเขือเทศสีดำ ถ้ามีโอกาสทดลองปลูกก็ลองปลูกกันนะคะ เป็นมะเขือเทศที่น่าจะกลายเป็นมะเขือเทศที่สุดยอดผลไม้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ นำเสนอมะเขือเทศสีดำเพียงเท่านี้ค่ะ